สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมครับยังได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงวันพฤหัสบดีนะครับไฮไลท์วันนี้เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ3นะครับไปเริ่มกันที่เวลา 5:30 ก่อนช่วงเย็นนะครับในกลุ่ม C ครับทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติจีนนะครับญี่ปุ่นในรอบ2นี่ชนะมา 6 นัดรวดดาวดังชุดนี้มาเพียบนะครับวาตารุเอนโดจากลิเวอร์พูลทาคุมิมินามิโนะจากโมนาโกนะครับมีทาคุมิอาซโนะจากมายอร์กาอายาเซอุเอดะจากเฟยนูร์ดครับในขณะที่จีนครับก็เข้ามาด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม C กลุ่มเดียวกับไทยนะครับตัวหลักก็ชีเปงเฟยหวังชิงหยวนกองหน้าเป็นอู่เล่ยนะครับจากเซี่ยงไฮ้พอร์ตเจอผลล่าสุดคือคัดบอลโลกหนที่แล้วครับญี่ปุ่นเปิดบ้านชนะ 2-0 เกมเยือนชนะ 1-0 ก่อนเกมญี่ปุ่นเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับดูแล้วผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับจีนสู้ญี่ปุ่นไม่ได้แน่นะครับญี่ปุ่นการันตี2ประตูมีแน่และอาจจะมากกว่านั้นเชียร์ญี่ปุ่นได้เลยครับ คู่ต่อมาเวลา 3 ทุ่มนะครับไปดูอุซเบกิสถานจะเปิดบ้านเจอเกาหลีเหนือในกลุ่ม A ครับอุซเบกิสถานก็มีดาวดังนะครับนำโดยพวกอับบอสเบกเฟซุลาเยฟนะครับแนวรุกจาก CSKA มอสโกและแน่นอนครับกองหน้าตัวเก่งเอลดอร์โชมูโรดอฟนะครับหัวหอกจากโรม่าครับในขณะที่เกาหลีเหนือเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นในประเทศนะครับรีฮันคิมจินกุ๊กกับรีโจกุ๊กนะครับเจอกันล่าสุดถ้าเอาบอลโลกรอบคัดเลือกคือ 2015 ตอนนั้นบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมอุซเบกิสถานเป็นต่อนะครับคือคู่นี้ผมก็มองคล้ายๆกับ head to head เลยครับมองว่ามีโอกาสออกบ้านใครบ้านมันอุซเบย์ในบ้านแข็งแกร่งนะครับมีโชมูโรรอฟเป็นตัวชูโรงวัดใจอุซเบกิสถานจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย1ประตูครับ ปิดท้ายที่เวลา 1:00 ตรงนะครับไปดูในกลุ่ม C คู่หนึ่งครับซาอุดิอาระเบียจะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียนะครับซาอุก็เป็นรองแชมป์กลุ่ม G มาครับตัวหลักๆของโรเบโตมันชินีนะครับเป็นนักเตะแกนหลักจากอัลฮิลานนะครับโมฮัมเหม็ดคันโนซาเลมอัลดาซาลีอับดุลลาราดิฟไฟรัสอัลบูไรคานนะครับนี่เป็นแกนหลักจากอัลฮิลานหมดเลยนะขณะที่อินโดนีเซียแม่เป็นรองแชมป์กลุ่ม F มาเป็นชาติเดียวจากอาเซียนที่ได้มาเล่นในรอบนี้นะครับชินแตยังมีอัสนาวีจากท่าเรือนะครับมีจัสตินฮับเนอร์ปากหลังจากวูฟแล้วก็ที่เหลือมาเซโนเฟอร์ดินานครับที่ไปเล่นกับออกฟอร์ดแล้วก็กองหน้าราฟาเอลสเตาหัวหอกโอนสัญชาติจากเดนฮาร์กนะครับเจอผลล่าสุดคือเอเชียนคัพ 2014 รอบคัดเลือกตอนนั้นซาอุชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมซาอุดิอาระเบียเป็นต่อพอสมควรนะครับเอาง่ายๆซาอุเล่นในบ้านแม่คือโรเบโตมันชินีต้องเรียกความมั่นใจนะครับแม้ว่าอินโดนีเซีย จะมีผู้เล่นโอนสัญชาติแล้วก็เล่นต่างแดนพอสมควรนะครับแต่ดูแล้วแม่ความสามารถเฉพาะตัวเป็นรองผู้เล่นจากซาอุดิอาระเบียแน่ครับโดยเฉพาะพวกดาวเตะจากอัลฮิลาลอัลนาเซอร์นี่ช่วงหลังยกระดับขึ้นมาเยอะวัดจากซาอุดิอาระเบียครับจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้สรุป3คู่ชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับญี่ปุ่นอุซเบกิสถานและซาอุดิอาระเบียครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของไซก้อยนะครับสวัสดีครับ